สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานอีกแล้ว นานมากๆเพราะว่าช่วงนี้มีอะไรให้แบบต้องคิดเยอะนะคะ วันนี้เรามาทำ หมูย่าง เออเขาเรียกว่าหมูย่างเกาหลีนะคะ แต่ว่าเป็นหมูไทยนี่แหละ <laughs> วันนี้นะคะเรามี หมูหมักซอส นี่ โอ้ยโฟกัสหน้าเลย เราใช้ซอสอันนี้นะคะ นี่ ซื้อมาจากใน Lazada นะ ขวดละร้อยกว่าบาท โอ้ยมดมาจากไหนเนี่ย มดมาจากขวดซอส ไม่เอาไป แล้วก็ สามชั้น สามชั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีกุ้ง นี่กิมจิ อันนี้กิมจิที่เราทำเอง น่ากิน ซัมจัง น้ำจิ้ม พริกกระเทียม ก็ซัมจังอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ น่าจะโฮมเมดนะ นี่ อุ๊ไหล เกือบหก ทุกคนเรามาเริ่มปิ้งกันเลยค่ะ วันนี้นะ เราจะใช้สามชั้น ในการ เขาเรียกว่าอะไร ใช้แทนน้ำมันอะ เออ มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน ทุกคนหมูหมักอันเนี้ย ที่เรา ที่เราให้ดูใช่ไหม เราชิมซอสดูแล้ว มันออกหวานอะเพราะฉะนั้น ปรุงนะ ทุกคน ปรุงให้มัน แต่ก็แล้วแต่คนอะถ้าใครชอบรสชาตินั้นก็ ใช้แบบ original ก็ได้ แต่ว่าเรารู้ว่ารู้สึกว่ามันหวาน แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีซัมจัง ซึ่งซัมจังอะ มันเค็มอยู่แล้ว เราก็เลยว่าเราไม่ปรุงเพิ่มดีกว่า ร้อนแหละ ยังไม่ร้อน เพิ่มก่อน วันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีมาก เพราะว่าน้องอ้วนเป็นตากล้องให้นะคะ ปรบมือ <laughs> แต่เดี๋ยววันนี้น้องอ้วนก็จะมาเข้ากล้องด้วย เพราะว่าวันนี้น้องอ้วนเป็นเมนูที่น้องอ้วนอยากกินนะคะ โอเค อือ สามชั้น ใครชอบยกมือขึ้น จอมแจม อืม ทุกคนเรารู้สึกถึงความ ที่มันจะเลอะเลอะเอ้ยไม่ใช่เลอะ เออเลอะอะ มันต้องแบบกระเด็นแน่เลยอะเลอะแน่เลยอะ จำแจมต้องการแบบเกรียมๆหรือว่าต้องการแบบพอดีคะ
เกรียมค่ะ
ถ้าเกรียมก็ต้องเพิ่มค่ะ แต่กลัวกระทะไหม้ไม่เพิ่มดีกว่า ถึงว่าไฟมันอ่อนไปไหม
อืม ก็ไม่นะ
ไม่หรอก หอม ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำมันจากหมูสามชั้นเยอะแล้ว ดังนั้นเราจะเอา หมูหมักลงค่ะ สามชั้นก็ย่างต่อไปเพราะว่า น้องจอมแจมชอบแบบเกรียมนะคะ เดี๋ยวเราเอาชิ้นที่บางๆมันจะได้สุกเร็ว
มันไม่มันไม่โฟกัสอะ แป๊บนึง โอ้ เขาช่างมันเถอะ
เออ อู้ เฮ้ย วู้ แจ่มชอบ หมูนี้ได้ยังเนี่ย โอ้ย กระเด็นเลยนักนะ ย่างกุ้งนะคะทุกคนย่างกุ้ง กุ้งย่างย่างกุ้ง อ้ายมันกระเด็นใส่ฉันขนาดนี้ ได้แล้วอันพวกนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละ เราย่างกิมจิได้ไหม อยากลองกินย่างกิมจิไหม
มันจะไม่เป็นผักไหม้เหรอ
กิมจิแบบย่าง ก็ไม่รู้สิ ก็เกาหลีเขากินนะ เกาหลีเขาย่างนะ เราลองย่างสักนิดไหมล่ะ ว้า เดี๋ยวเราจะ ทำการ หั่นหมูแล้วแต่ว่ากุ้งเอาสุกมากไหม
เอากรึบๆอ่ะไม่ต้องมากหรอก
เอากรึบกรึบ กรึบกรึบ
มันก็จะเป็นข้างนอกสุกแต่ข้างในมันจะมีแบบยังไม่สุกอ่ะ
สุกนอกดิบในนี้เหรอ
มันก็ไม่ได้ดิบมากอ่ะแต่มันก็แค่แบบไม่ได้สุก หมดจนเป็นเนื้อ
โอเคแค่นี้แหละทั้งนั้นนะ หมู
หอม
หอมเหรอ
อืม
เอาหั่นชิ้นใหญ่ไหม ใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่หรอก
ทุกคนเราจะมาลองย่างกิมจิครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ผักกาด แตงกวาไม่ต้องหรอก
สุกหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะกินนะคะ มา มาลงมือกินกันเลย ทุกคนเราปิดก่อนนะ เพราะว่า กระเด็นไหม ขอชิมกิมจิย่างก่อนแล้วกัน ไม่เคยกินเลยนะ กิมจิย่างเนี่ย นี่ อะ ร้อน ขอวางไว้ก่อนแล้วกัน เออ เบาหูขึ้นเยอะเลย อืม กุ้ง ที่สุดแล้วคือกุ้ง รอเล่น ขอชิมสามชั้นก่อน ไม่กินตรงนี้หรอ จิ้มซัมจังนะทุกคน กระเทียม พริก อืม อืม
สามชั้นอร่อยมากเลย
สามชั้นกับพริกเป็นอะไรที่เข้ากันมาก อืม อ้วนเราขออ้วนวันนี้วันเดียวนะ สลัด สามชั้น กุ้ง กระเทียม อืม เวอร์มาก นี่ทุกคน ที่เราห่อเมื่อกี้ โอ๊ย เห็นไหมเนี่ย กินละ เคโมกิสมิดา อืม อืม คำใหญ่ไป อืม อืม อร่อย มาลอง หมูหมัก ดูเป็นชิ้นเล็กๆไงไม่รู้ อืม หวานทุกคน ไปหมักเพิ่มเอานะ แต่กุ้งคือแบบชอบ เหมือนกุ้งอันนี้เลยอะ เหมือนกุ้ง เหมือนกุ้งย่างเนยอะ จัน อืม ไม่พูดไม่จาเลยนะ หิวเหรอ อุตส่าห์ให้มานั่งเป็นเพื่อนจะได้มีคนพูด เพราะทุกคอนเทนต์คือพูดคนเดียว สุดท้ายก็พูดคนเดียวอยู่ดี ย่างกุ้งเพิ่มไหม
อืม กุ้งอร่อยมากทุกคน
รอบสอง ฝาดสองรู้จักว่าฝาดไหม อันตรายมากทุกคน ขอไปอยู่ไกลๆก่อน อ้วนพริกหน่อย พริกมันน้อย เขารู้แล้วว่าเขาลืมอะไร
ให้แกเปิดอีกรอบนะ
อ๋อเร็วกินอะไร หมูอะไร หมูหมักเหรอ อร่อยไหม
ยังไม่กินเลยโห โอ้ยทำไมมันมันมันพับไงอ่ะ
เออกินกินไปเถอะ เป็นไง
อืม
อร่อยไหม อ่ะกว่าจะคิดได้ ให้รอคำตอบพรุ่งนี้เลยไหม
มันมีผักอ่ะมันเลยไม่รู้อ่ะเอาใหม่
อ้าม
อืม
อร่อย
หวาน
เออ
อืม
อืม กุ้งคือที่สุด เฮ้ย เสียงดัง อืม ทำจังหอมมากเลยอะ หมูหมัก ใส่หมูหมักลงไป กุ้งตัวหนึ่งเลย พริกกับกระเทียม ส้มจัง เอาจริงๆอะ ตอนย่างเว้ยตอนย่างก็ไม่ได้คิดว่ามันเยอะนะ แต่พอกินไปกินมาแล้วแบบ มันอิ่มอะ กินแค่ยี่สิบนาทีเองนะจริงๆแล้ว มันเป็นเมนูที่แบบว่าเหมือนแบบ เหมือนจะกินได้เยอะแต่ก็กินได้ไม่เยอะไหมเข้าใจไหม อิ่มแล้วอ่ะ ที่ย่างไว้รอบของก็ยังเหลืออยู่เลย ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าโอ๊ย ไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาทำอะไรก็นั่นแหละ รอดูรอรอดูรอติดตามฝากรอฝาก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่แชร์ก็ได้แล้วก็ ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย